ครม.เคาะตั้งหมอมิ้งเป็นเลขาฯนายกรัฐมนตรีหลังคัมแบ็คในรอบ 17 ปี วันที่ 6 กันยายน 2566 มีรายงานนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีลงนามแต่งตั้งนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช หรือหมอมิ้งเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี โดยผ่านการแต่งตั้งเห็นชอบโดยครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่เลขาในส่วนอื่นๆ ก็จะมีเท่าที่จำเป็น ประกอบกับมีข้าราชการพร้อมทำงานร่วมกัน และเป็นรัฐบาลของประชาชน ส่วนการแบ่งงานรองนายก วันนี้ยังไม่มีการแบ่ง ด้านวาสนา นาน่วมเผย เศรษฐาทักษิณคล้ายกัน หมอมิ้งนั่งเก้าอี้เลขานายกอีกครั้งในรอบ 17 ปี หลังเคยนั่งยุคนายกทักษิณ ชินวัตร ก่อนถูกรัฐประหาร 2549 ล่าสุดนายกเศรษฐาลงนามแต่งตั้งนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หลังนำครม.เข้าถวายสัตย์แล้ว เจ้าตัวชี้แม้ไม่ควรจะกลับเข้ามาทำงาน แต่ถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมือง และเคยตั้งปณิธานไว้ หากอะไรที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองก็พร้อมจะทำ พร้อมเผยเศรษฐาทักษิณทำงานเร็วและเยอะคล้ายกัน นายแพทย์พรหมินทร์เคยเป็นเลขาธิการนายกมาแล้ว และเป็นภารกิจที่เพิ่มเติมจากเดิมคือ นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่าตนเคยมีประสบการณ์เดิม แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือภารกิจใหม่ความท้าทายใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีปัญหามากมาย และเราจะรีบทำงานอย่างรวดเร็ว